DEEQUICK สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับลำโพงคาราโอเกะนะครับ Koleer P แปดแปดเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงที่มาพร้อมกับไมค์สองตัวเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นไมค์ที่สามารถเปลี่ยนเสียงได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเสียงได้ในตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู อันนี้เป็นเสียงปีศาจนะครับ อ่าแล้วเราสามารถ
Reverb volume.
อ่าเปลี่ยนเสียง
Mic volume.
ได้นะครับ
Reverb volume.
ฮัลโหล
Magical voice four.
อ่า magical
Original singing mode.
อ่า อันนี้ก็จะเปลี่ยน อันนี้เป็นเสียงธรรมดาเนาะ
Magical voice one.
เปลี่ยนเสียง เสียงที่หนึ่ง เสียงปี เสียงเล็กเล็กใครที่ใครเอ่ย อ่ะ อันนี้เปลี่ยนเสียงได้นะ ครับ
Magical voice two.
ตัวนี้ครับ จะมีไมค์มาให้สองตัวเลยนะครับ นี่เป็นไมค์คู่ก็สามารถร้องเพลงหรือเล่นกันได้สองคนพร้อมกัน
Magical voice three. Magical voice four.
เลย นี่โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเพลงนะครับ ตัวนี้ ลองเปิดจาก YouTube นะครับ ตัวนี้จะมีตัวเพิ่ม volume นะครับ สะดวกมากเลยนะครับ ที่ด้านบนนี่เป็นไง อ่า ใครที่ปรับยากอะไรเงี้ย <coughs> ที่สำคัญนะครับ จะมีโหมด โหมดตัวนี้นะครับ โหมดตัดเสียงร้องนะครับ เพลงที่ไม่ใช่คาราโอเกะสามารถเปลี่ยนให้เป็นคาราโอเกะได้ด้วยนะฮะ ใช้ตัวนี้ กดนะฮะ volume cut นะครับ volume cut โหมด อ่า อันนี้มีเสียงนะ ปกติ อันนี้เพลงปกติ แต่ถ้าผมตัด ตัดนะครับ เดี๋ยวผมตัดเสียงร้อง มีโหมดตัวนี้ครับ ปุ๊บ กดเข้าไปปั๊บ น่า มันจะตัดเสียงร้องออกให้อัตโนมัติครับ นี่ครับ จุดเด่นของตัวนี้ พื้นดวงหรือเปล่า เป็นที่ราศีของดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้ใช่ไหม ตัวนี้ครับ ร้องได้ง่ายๆนะครับ พกพาสะดวกนี่ ตัวนี้มีไฟด้วยนะครับ ไฟตัวนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเนาะ เดี๋ยวผมลดเสียงนิดนึง ไฟตัวนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะครับ โหมด เพิ่มเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ อยากได้สีอะไรนะฮะ สีทึบๆหน่อยถ้าเราใช้ในการทางการนะฮะ อยากเป็นคุณครูสอนหรือว่างานประชุมนะครับ อยากให้ทึบๆหน่อยก็ตัวนี้ก็ได้นะครับผม นี่สามารถเล่นได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ลำโพงคาราโอเกะนะครับ ชุดนี้นะครับผม พี แปดแปดเก้า นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นลำโพงคาราโอเกะที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ให้เสียงดีมากๆนะครับกำลังวัตต์ถึงกำลังวัตต์ที่ สิบสี่ วัตต์นะครับ อ่ะให้ฟังเพลงกันอีกรอบหนึ่งอ่า ไม่ตัดเสียง เสียงดังบ้างแล้วครับ เปิดให้สุดเลยนะครับ
เธอบอก แต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
เพิ่มเสียงเพิ่มเสียง
ไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง
ฉันนั้นก็ทำ โอเค อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
คดูหรือเปล่า
ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Koleer P แปดแปดเก้า นะครับของแท้ใช้งานง่ายนะครับผมสินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีจากร้านไทยเมกะเทคนะครับ สวัสดีครับ